สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่channel ตามใจฉันฟุตบอล official ครับ และในวันนี้เรามาในรายการที่มีชื่อว่าตามใจฉันเก่งหลังเกมครับ และวันนี้เราจะมาพูดถึงแมตช์ใหญ่นะครับ ในช่วงของเช้ามืดของวันนี้นั่นคือคู่ระหว่างอาร์เซนอลปะทะแมนยูที่อเมริกา มาดูรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงกันนะครับ อาร์เซนอลประตูแรมสเดลนะครับ แบ็คขวาทิมเบอร์ แบ็คซ้ายโทมิยาสึกองหลังตัวกลางซาลิบา ยืนคู่กับกาเบรียลครับ กองกลางมีดีเคนไลท์ครับ คายฮาเวิร์ด มาตินโอเดการ์ดนะครับ ทางด้านเกมรุกนะครับ กองหน้าเป็นอิเคเทีย ทางซ้ายเป็นมาคัสเวตติเนซี่ ทางขวาเป็นบุกโยซาก้านะครับ มาดู มามาต่อกันที่แมนยูนะครับ ประตูคือทอมฮีตันนะครับ แล้วก็แบ็คขวาวันดิซาก้า แบ็คซ้ายลุคชอกองหลังตัวกลางวาลัน ยืนคู่กับลิกซันโดมาติเนส กองกลางมี นักเตะดาวรุ่งครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยไมนูคู่กับเมสันเมาส์ครับ ทางด้านเกมรุกมีบูโน่แฟร์นันด์มีแอนโทนีอัมภัยพิทักษ์วงศ์ไม่ใช่นะครับ แอนโทนีมีกานาโช ไอหนุ่มผมทอง แล้วก็กองหน้าครับเป็นเจดอนซานโชครับ มาดูภาพรวมของเกมนี้กันนะครับ ผมว่า ในเกมนี้ผมจะพูดถึงอาร์เซนอลก่อน อาร์เซนอลเนี่ยผมว่าเกมนี้เป็นเกมที่ ผมเรียกว่าเป็นเกมแย่เกมหนึ่งของอาร์เซนอลเลยนะครับ ก่อนเปิดฤดูกาล ซึ่งถ้าใคร ดูแมตช์ที่แล้วน่ะที่เจอกับ ออสตาอเมริกาเมเจอร์ซ็อกเกอร์ลีกเนี่ย อาร์เซนอลเล่น เล่นในสไตล์ที่ว่าบู๊ดุดันแหลกลานนะครับทำให้ส่งผลต่อแมตช์อุ่นเครื่องแมตช์นี้นะครับ คือสภาพร่างกายดูจะ ด้อยกว่าแมนยูนิดนึงนะครับทำให้แมนยูเนี่ย ทำเกมบุกขึ้นมาโดยง่ายอาร์เซนอลในช่วงแรกเนี่ยเล่นเกม pressing ใส่แมนยู สูงนะครับทำให้ ทีมเนี่ยใช้พละกำลังเยอะนะครับ press ไป press มานะครับ เวลาผ่านไปมีโอ้เตะอีกแล้วเวลาผ่านไปมียุบครับสำหรับผมอาร์เซนอลและอีกหนึ่งข้อเสียที่หลักๆเลยที่ผมเห็นคือ การที่ เอาคายฮาเวิร์ด ในบางเวลาเนี่ยเป็นเอาไปเป็นกองหน้าคู่กับเอ็นเคเทียเลยนะครับและให้เดคเคนไลท์เนี่ยยืนกลางรับคนเดียว โอเดกาดก็ขึ้นสูง ทำให้เกมรับเนี่ยกลางรับมีคนเดียวครับคือเดคเคนไลท์ซึ่งในจุดนี้ ไลท์เนี่ยจะยืนปักหลัก ตรงกลางของเอ่อแผงกองกลางในในกลางสนาม ทำให้พื้นที่ทางซ้ายทางขวาระหว่างเดคเคนไลท์เนี่ยมันมีเยอะนะครับซึ่ง ตรงนี้มีบางจังหวะเอาทิมเบอร์ขึ้นมาตัดแต่ก็ยังไม่ค่อยจะดีนักนะครับซึ่งในจุดนี้เป็น ช่องโหว่ให้แมนยูเนี่ย ทำเกมลุกขึ้นมาในช่องล่างในช่องว่างระหว่าง ซ้ายขวาของไลท์นึกออกไหม ไลท์จะยืนตรงกลางนะครับไลท์จะยืนตรงกลาง ส่วนตรงนี้กับตรงนี้เนี่ยพื้นที่ว่างเลยนะครับบางจังหวะเราเห็นบูโน่มาเจาะแถวนี้นะครับลูกที่ยิงไกลไลท์ก็จะโลไปไม่ทันหรือบางจังหวะกันนันโชมาอยู่ฝั่งนี้ หรือเมสันเมาส์มาอยู่ฝั่งนี้เนี่ย ไลท์ก็จะ โลไปไม่ทันนะครับ ซึ่งผมว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ว่างที่ทำให้แมนยูมีพื้นที่เจาะนะครับ ซึ่งผมมองว่ามันเป็นระบบที่ แย่มากครับเนื่องจาก การที่ขายกรานิตชาก้าไปกะชาก้าเป็นมิดฟิลด์ที่ขึ้นสุดลงสุดครับลุกดีรับดีแต่ผิดกับคายฮาเวิร์ดฮาเวิร์ดเกมลุกอาจจะทำได้ดีครับแต่เกมรับค่อนข้าง เรียกว่าแย่นะครับสำหรับผมคายฮาเวิร์ดเล่นเกมรับแย่มากนะครับวิ่งไล่บอลไม่ทันตัดเกมไม่ได้นะครับข้อดีของคายฮาเวิร์ดก็คือการเชื่อมเกมและการสอดเข้าไปทำประตูซึ่ง ในทางด้านของการทำประตูอาจจะทำได้ไม่ค่อยดีนัก ซะด้วยนะครับ ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่อาร์เซนอลพลาดเพราะว่าทิ้งให้เดคแคนไลท์เนี่ยยืนเดี่ยวๆคนเดียวแล้วก็ การเคลื่อนโซนน่ะเวลาลุกรับเนี่ยเคลื่อนโซนกันช้านะครับวันนี้เนื่องจากอะไรเนื่องจากแมตช์ที่แล้วผมมีโอกาสได้ดูนะครับแกเล่นแบบ บู๊เกิน แกเล่นใช้พละกำลังมากเกินทำให้ส่งผลมาถึงนัดนี้นะครับคือแกบู๊แหลกลานไปหน่อยนะครับแมตช์ที่แล้วสำหรับ อาร์เซนอลที่เจอกับ เอ่อออสตาเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์นะครับมากันที่แมนยู แมนยูนี่ข้อดีก็คือ แมนยูนี่อาจจะ เรียกว่าดีไหมอาจจะไม่ดีนักนะครับ แต่ในภาพรวมคือ สภาพร่างกายดีกว่าอาร์เซนอลนะครับ แล้วก็ทางด้านของกองกลางเนี่ยเมสันเมาส์กับ ใครอะดาวรุ่งไคนูนูนูอะไรเนี่ยผมจำไม่ได้นะครับเมสันเมาส์แมตช์นี้ก็ถือว่า ได้มาตรฐานครับไม่ดีไม่แย่นะครับแต่จุดหนึ่งที่ผมว่าแมนยูทำได้ดีสำหรับเกมนี้ก็คือ การเล่น หาพื้นที่ระหว่างโซนเกม กองกลางกับกองหลังอย่างที่ผมบอกครับไลน์ยืนอยู่ตรงกลางตรงนี้กับตรงนี้และข้างหลัง เนี่ย ถอยขึ้นไปตั้งโซนเกมรับทำให้พื้นที่ตรงนี้เนี่ย นึกภาพตามนะครับมันมีที่ว่างทำให้บูโน่ ซานโชแอนโทนีจะเห็นหลายจังหวะที่ล็อกตัดเข้ามาข้างในแล้วยิงเข้าไปในกรอบเขตโทษได้ง่ายครับเพราะตรงนั้นมันมันเคลื่อนโซนกันไม่ทัน นะครับทำให้แมนยูเนี่ยเจาะอาร์เซนอลตรงจุดนั้นได้ง่ายนะครับจะเห็นว่าลูกแรกเนี่ยที่บูโน่ยิงเนี่ยคือจังหวะยิงไกลในพื้นที่ตรงนั้นนะครับคือสอด ระหว่างตำแหน่งเกมรับของ เอ่อ อาร์เซนอลซึ่งเดแคลนไรซ์เนี่ยเพิ่งมาเล่นได้ สองแมตช์ความฟิตอาจจะยังไม่ถึงนะครับซึ่งอาจจะตัดเกมได้ไม่ดีนักซึ่ง ในทางกลับกันแมนยูเองก็เป็นทีมที่ฉวยโอกาส ความผิดพลาดของแข่งของคู่แข่งได้ดีนะครับลูกยิงไกลแล้วก็ อีก อีกลูกนึงเป็นประตูของเจดอนซันโชผมว่า เป็นความผิดพลาดของ รู้สึกจะเป็นกาเบรียลถ้าผมจำไม่ผิดนะครับคือแกเตะบอลไม่โดนแล้วโดนซานโชโฉบไปยิงแต่สิ่งที่แฟนผีหรือ แฟนบอลทั่วไป ประหลาดใจคือไม่คิดว่าซานโชจะยิงได้ดีปานนั้นครับ ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งครับบอลเสียด ทะลุสามเหลี่ยมทองคำไปอย่างสวยสดงดงาม ผมบอกเลยว่าแมตช์นี้นี่แมตช์เดียวเนี่ย เล่นดีกว่าทั้งฤดูกาลที่ผ่านมาที่เขาเล่นอีกครับ <laughs> ซานโช ก็หวังว่าในฤดูกาลถัดไป ซานโชจะทำได้ดีกว่านี้นะครับสำหรับอาร์เซนอลเลยแมตช์นี้อาจจะแย่แต่ผมว่าภาพรวมก็ยังไม่แย่เท่าที่ควรนะครับอาจจะเป็นเรื่องของสภาพร่างกายแมนยูก็มีทิศทางทีมที่ดีขึ้นนะครับก็สองทีมนี้ผมว่าในฤดูกาลหน้าค่อนข้างจะ มีโอกาสลุ้น top four กันอย่างเยอะอาร์เซนอลอาจจะลุ้นแชมป์แมนยูก็อาจจะมีส่วนร่วมในการแย่งแชมป์ด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองทีมในฤดูกาลหน้าด้วยนะครับ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับ Channel YouTube ตามใจฉันฟุตบอล Official และ Facebook ตามใจฉันฟุตบอล Official สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ